เราได้มาแสดงความยินดี นะครับกับปหลวงสนั่นสายเครือวงศ์ นะครับปหลวงบ้านดีเด่นปหลวงบ้านยอดเยี่ยม นะครับของจังหวัดพะเยานะครับของเราประจำปี 2558 ที่ผ่านมานี่ ก็ขอแสดงความยินดี นะครับ ครับในฐานะ ที่ทำหน้าที่ เกี่ยวกับการบริหารงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ของเทศบาลตำบลบ้านเหล่า ที่ ได้ทำงานนะครับร่วมกับผู้นำท้องที่ หรือชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน มาโดยตลอดระยะเวลา 4 ปีกว่า นะครับ ก็เห็นว่าปหลวงสนั่นสายเครือวงศ์พร้อมกับคณะกม.ของเปิ้น นะครับได้ทำหน้าที่ อย่างยอดเยี่ยมในเกือบทุกๆเรื่อง จะหันว่า บ้านหมู่ 6บ้านดงอินตาของเราเนี่ยนะครับปหลวงเป็นผู้นำพี่น้องเจ้าบ้านนำคณะกรรมการพัฒนาหมู่บ้าน จนกระทั่งเป็นแบบอย่างตีดี ในหลายๆเรื่อง ตีทรงผลนะครับคือปหลวงสนั่นสายเครือวงศ์ได้รับรางวัลยอดเยี่ยม ในครั้งนี้ ผมจะยกตัวอย่างเช่นหมู่บ้านปลอดขยะ นะครับของกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อม นะครับซึ่งปหลวงได้รับรางวัลพระราชทาน จากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อปีพ.ศ. 2556 นะครับ เป็นตัวอย่าง จนกระทั่งปัจจุบันนี้นะครับ ชื่อเสียงด้านหมู่บ้านหรือชุมชนปลอดขยะเนี่ย ขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศทั่วทั้งประเทศไทย จนกระทั่งกรมส่งเสริมการปกครองขออภัยนะกรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ได้ยก บ้านหมู่ดงอินตาหมู่ 6นะครับเป็นศูนย์การเรียนรู้ที่ยั่งยืน และก็รองรับ ผู้ที่มาศึกษาดูงาน อยู่อย่างบ่ขาด นะครับบางเดือนนะครับมีถึง 5-6 คณะที่เข้ามาเยี่ยมชมหมู่บ้านของปหลวงสนั่นกับอันนี้ก็เห็นว่า เป็นต้นแบบนะครับนี่คือการปฏิบัติหน้าที่ของปหลวงในด้านอื่นๆก็เช่นเดียวกันครับ หมู่บ้านดงอินตาหมู่ 6นะครับได้รับรางวัลพระราชทานของสมเด็จพระเทพในเรื่องของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง นะครับและนอกจากนั้นนะครับก็เป็นหมู่บ้านประชาธิปไตยดีเด่น เป็นหมู่บ้านกม.ดีเด่นอย่างทำหลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งจะหันว่านะครับปหลวงนะครับเป็นคนเอาจริงเอาจัง สามารถ ทำหน้าที่ผู้นำได้อย่างเต็ม 100% นำเอาคณะกรรมการ นำเอาพี่น้องประชาชนในบ้านดงอินตาหมู่ 6เข้ามาร่วมพัฒนาหมู่บ้านจนกระทั่งเป็นแบบอย่าง ที่ดีในเกือบทุกๆเรื่อง นะครับ เพราะนั้นก็โอกาสวันนี้นะครับ กับผมในนามของเทศบาลตำบลบ้านเหล่า ซึ่งได้ร่วมพัฒนากับปหลวงมาโดยตลอดในฐานะเป็นผู้ให้การสนับสนุน และผู้ประสานงานนะครับในบางเรื่องนะครับก็ขอแสดงความยินดีในโอกาสที่ปหลวงเป็นได้รับ รางวัลนะครับผู้ใหญ่บ้านดีเยี่ยมหรือดีเด่นนะครับ ประจำปี 2558 เหมือนกับที่ท่านนายอำเภอได้เรียนให้กับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านได้รับทราบแล้วครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับถึงปหลวงสนั่นพร้อมกับแม่หลวงตัวเองพร้อมกับครอบครัวลูกเต้าหลานเหลนตัวเองครับโอกาสนี้ก็ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับในบ้านในเมืองของเขาจงปกป้องคุ้มครอง รักษาพ่อหลวงพร้อมกับครอบครัวให้อยู่ดีมีสุขคิดสิ่งทำสิ่งใดก็ขอสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการครับขอขอบพระคุณครับ